ค่ะก็สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมา แนะนำนะคะในการที่เราจะมีสมมติว่าเรามีฐานข้อมูลนะคะในการซื้อขายของอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเราก็เก็บข้อมูลนะคะอาจจะเก็บข้อมูลจากจาก Google Form ก็ได้นะคะที่มีวันที่นะคะมีชื่อสินค้ามีจำนวนมีราคานะคะแล้วคราวนี้เราอยากจะทำการสรุปนะคะสรุปออกมาเป็นรายเดือน หรือว่ารายปีก็ตามนะคะแล้วก็ยอดของแต่ละเดือนเนี่ยมันได้เท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ เราสามารถที่จะใช้คำสั่ง query ในการเข้าไปช่วยจัดการตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งคำสั่ง query เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณว่าเเราต้องกำหนดช่วงนะคะ ก็คือเท่ากับ query แล้วก็ช่วงตั้งแต่ตรงไหนถึงที่ไหนคำสั่ง select นะคะ select ให้เป็น เเป็นเดือนเป็นปีอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็คำสั่ง group by group by ก็คือการเอาข้อมูลที่เหมือนกันเอามารวมกันค่ะ order by นะคะ เป็นการเรียงลำดับนะคะ ก็เรียงลำดับจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดือนไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ตัว label นะคะ ตัว label ก็คือจะกำหนดเป็นชื่อคอลัมน์ว่าปีเดือนวันเอ่อปีเดือนยอดรวมประมาณนี้ค่ะ ส่วนของสูตรนะคะก็ใส่เข้าไปตามนี้นะคะ ก็ กด enter นะคะ ก็จะได้ข้อมูลที่มันเป็นแบบอัปเดตออกมาให้เราเลยนะคะ ก็ใช้ง่ายๆ แค่นี้เลยค่ะ เพียงเพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องเข้าใจนิดนึงว่าเราจะต้องมีฐานข้อมูล แล้วก็มีคำสั่ง query ซึ่งตัวคำสั่ง query ตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะเข้าไปให้ เอ ไอ เขาช่วยเขียนก็ได้นะคะ ก็คือสมมุติว่าเรามีฐานข้อมูลประมาณนี้อยู่นะคะ แล้วให้ เอ ไอ เนี่ยสั่ง เอ ไอ เขาว่าช่วยเขียนสูตร query ในการที่จะรวมข้อมูลในเดือนในปีอะไรนะคะ แล้วก็รวมของแต่ละเดือนให้เราหน่อยนึงประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปสั่งใน เอ ไอ เขียนนะคะ ซึ่ง เอ ไอ เนี่ยอาจจะใช้ Gemini ก็ได้นะคะ หรือว่าใช้ Copilot ก็ได้นะคะ ซึ่งก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ แล้วก็จะได้คำสั่งประมาณนี้ แต่แต่เราต้องบอกเขานิดนึงนะคะว่ามันเป็นคำสั่งใน Google Sheet นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นตัว Excel เองก็อาจจะไม่ได้ใช้สูตรนี้นะคะ อันนี้สำหรับของ Google Sheet ค่ะ ค่ะสำหรับคำแนะนำนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็ลองไปใช้กันดูนะคะ เพื่อว่าเวลาเรามีข้อมูลที่มัน input เข้ามาแล้วนะคะกรอกข้อมูลผ่านฟอร์มมาแล้ว ก็สามารถที่จะ auto update ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปนั่ง sum ทีละเดือนทีละปีเอ่อมันก็จะมีความยุ่งยากนะคะ ซึ่งพอมันได้ตรงนี้ปุ๊บมันคือ auto update นะคะ ข้อมูลก็จะอัปเดตให้เราทันทีที่เรากรอกข้อมูลเข้าไปค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ